เสียงสาวบ้านนาเอาสัวสัว
สวดสวดสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ับ
จะไหนคะ
ไปพูนเจ้า
ลองมาหาเพลงบดเสือว่านี่คือบิวโตจริง
เออ
มันเป็นอย่างคะ
จะเป็นเก๋บ่ยาย
ฮะ
เจ้าเป็นเกย์ป่ะยาย
ฮะเมื่อนี้ข่อยว่าได้เป็นเกย์มื่อนี้ข่อยขายสวยแต่ว่าว่าข่อยว่าสวยเลยติ
เนี่ยแต่ว่าตอนเจ้ามาแต่แรกเจ้าว่าสวยได้ยาย
เออ
บอกกะตอนแรกเป็นเกย์ไงเป็น
ตอนแรกเจ้า
ไม่
มือเศร้าเจ้าเป็นเกย์ที่ยาย
แมนแมนเป็นเกย์
เออ
จะว่าบ่สวยสวยบ่สวยถ่อกาดขังไว้ที่บ่เขางานในเมื่อกี้นี่ก่อนเขามานี่
แมนเพิ่นบอกว่าน้องครับน้อง
เออ
จะเข้าไปในงานเหรอครับข้าหนูเป็นศิลปินกับพี่ แล้วขอแนมแล้วขอแนมอยู่โดนเติมอยู่
จังไหนต่อ
ต้องมีคนพาเข้านะบัสัน
เออ
อ้าว
เออ
ไปจะไหน
เอาจังสีเดบอเอาจังสีเดบอบิวฮะ
จังไหนฮะ
แบงฮะ
ครับ
คือเขาได้ฟังหาเพลงแล้วนะคือเป็นเพลงที่รู้สึกว่ามาแบบใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเพลงที่หลายๆคนรู้จักบิวจิตรฉรีญาเลยก็คือเสียงสาวบ้านนาเออฉันขอแบบ
ค่ะ
เออ
ฟังแบบสดๆหนาเวทีได้บอ
จะจีฟังบ่ยาย
เออ
เออเจ้าอยากฟังบ่ยาย
เอาคันหูจักนี่มิตาเกได้ดิ
เออ
เจ้าสิฟังบ่ยาย
เจ้าจะบอกว่าอะไรสดอยู่เมียข่อยเมือง
เอาบ่
ต้องมันมันมันย่ายแบบอันนี้บ่ได้เลยมันต้องเป็น
ง่าย
อุบลศรี
ยายแบบคนอุบลเด้
อุบลศรีเกตเออ
เอออ่ะค่อยขอค่อยขออัดคลิปหนึ่งแมตช์อ่ะมา
ค่ะ
ขอฟังผู้ใดอยากฟังเพลงสดๆจากเสียงสาวบ้านนาเออ
เอาเสียงสาวบ้านนาเนาะ
เออเออเออเอามาเอามาเฮา
เสียงสาวบ้านนา เป็นเป็นจ้า มาแล้วเด้อท่าน สาวบนถิ่นดอกบัวบานเชื่อลูกเชื่อหลานพระวอพระตา สาวสีเมืองใหม่ ในนามบิวจิตรฉรีญา เอาเสียงลำทำนองวาจา ส่งเสียงวอนมา อ้อนใจเป็นแฟน
สวดสวดพี่น้องนะครับ
สดหนาเวทีกับมวลพี่น้องครับผมไม่ได้ลองโดนระบบผลงานเพลงนี้
เออ
ก็ร้องคู่มืออยู่ไป
ลองคู่มือ
ไปคอนเสิร์ตก็ร้องคู่มืออยู่พี่
นี่ นี่เด้อสิบอกมัน
ค่ะ
เอาว่ามา
มีมีเพลงอีกเพลงหนึ่ง
ค่ะ
จังใด
เป็นเพลงเพื่อชีวิต
แมนเพื่อชีวิต
เพื่อชีวิตไผ่
เพื่อชีวิตนี่ซุ่มมูนี่ละ
จังใด
อ่ะซุ่มคนบาปทั้งหลาย
เออ
ไม่ล่าสุด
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 สรุปดีบิวขึ้นไม่
ครับอ่ะจังหวะอยู่
สวัสดีค่ะหนูไมค์พัชรีค่ะ
เออ
เออเออเอออ่ะ
เออ เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไล่เป็นค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดนี่คือไม่
ฮะ
อันนี้คือยังนี่
บิวจีดค่ะ
เออ
พ่อแมนข่อยคือตุกติ๊กน้อยนะแม่ตุกติ๊ก
เมื่อยเมื่อยเมื่อย
อ๋อตุ้งติ๊ก
น้อย
เออ
น้อย
อ่ะให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรื่องเขาเล่าแล้วก่อน
ให้น้องบิวฝากผลงานกันก่อนดีกว่าครับผม
ค่ะผลงานเพลงนะคะเริ่มที่จะปล่อยซิงเกิลใหม่
ครับ
ออกมาอีกแล้ว
ครับ
วันที่สิบหกธันวาคมนี้นะคะซื้อเพลงว่าคนบาปที่ฮักอ้าย อารมณ์สไตล์มักผัวเขาสันเด
ครับนี่ละนี่ละถือเขา
เออ
พิเศษเพื่อชีวิตเพลงเพื่อชีวิต
ถือใจนี่ เสือชีวิต
มักผัวเขาไปฟังให้สนุกเด้อพี่น้องเด้อเป็นบันเทิงซื่อๆอย่าไปหามากอีหลีเด้
ครับ ครับ เออโตบาเป็นจังใดเด้
เออ
มีผัวมีเมียไปนี่
ฮะ
มีเมียไปนี่
นี่ละแถวเดินแถวนี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเจ้าลังเลว่าสิถามว่าผัวหรือเมียมันบอ
บ่
เออ
กษัตริย์จะไม่ต้องถามเพื่อความสบายใจ
ไป
นี่เขาจะว่านี่พ่อใหญ่เสือแดงนี่ผัวคอยยืนอยู่เนี่ย
เออ
บ่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
ปาสาปาเมียของอาย
ไอ้ซ่า
เออ
ปาสาปาเมียของอายทั้งหัวใจน้องสีเป็นละคนละเบิงอย่าแบ่ง
เซอร์
อย่าแบ่งครึ่งผู้นั่นผู้นี่
ครึ่งผู้นั้นผู้นี้
เบ
เฮ้
ย
ผู้นี้นะผู้นี้ผู้นี้
เออ
เออ
ดีต้องไปฟังเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยว
ไปฟัง
แป๊บแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวทั้ง
ช่วงนี้คือได้เวลาหลายกว่าหมู่
บอแมนบอหลายอันนี้เขาวนวึบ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 อยู่
อีหลีซะ
อ่ะ
เพิ่นพาขึ้น
สุดท้ายสุดท้ายบิวจิตรฉรีญาฝากช่องทางติดตามติดต่อแน่เออเข้าการเข้างาน
ครับ
ค่ะฝากพี่น้องติดตามทางหมอลำประถมบันเทิงศิลป์เด้อพี่น้องเด้อหรือว่าสิติดตามไปเบิ้งคอนเสิร์ตบิวจิตรฉรีญาก็ได้ติดตามในเพจบิวจิตรฉรีญาแล้วก็ประถมเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะแล้วก็ช่อง YouTube บิวจิตรฉรีญาซิงเกอร์นะคะพี่น้องคะปล่อยเพลงวันที่สิบหกคนบาปที่ฮักอ้ายอย่าลืมไปให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อฝากหอยฝากแขนฝากแบ่งความหักอาจจะพี่น้องอาจสิมีศิลปินอยู่ในหัวใจละล่ะแต่ว่าขอ พาออกแล้วก็เบียดบิวจิตเข้าไปในหัวใจแน่จะคนให้เบียดเบียดกันก็ได้
โอเค <laughs> ถือว่าเบียดได้ให้เบียดบ่ให้เบียดพี่น้อง
ค่ะ ให้เบียดนะเด้อ
เออเอา
ให้เบียดแน่
บิวจิตรฉรีญาปฐมเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ
ค่ะ
เออสวดสวดให้น้องขอบคุณ
ผมเอา สวดๆนะคร
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
หลายๆคร
ั
ับขอบคุณ
ค่ะ
บขอบคุณครับ
หลายๆครับผม
เดี๋ยวฝ้าวนี้ได้สิลงไปถ่ายรูปอยู่
เออ
เอาบ่ให้เมื่อติ
บอแล้วเนาะ
บอ อยู่นี่แหละเมื่อพร้อมกันนะฮะ